เฮ้ย นั่นไง พี่ๆ ดูดิ มีเงาไหม เมื่อกี้ผมเจอยายแกเดินเข้ามาที่นี่นะครับ เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย เฮ้ย พี่ มันชี้หน้าผมแล้วทุกคน เฮ้ย สวัสดีครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆ นะไปนอนในป่ากันนะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เข้ามาอยู่ในป่าแล้วนะครับ นี่นะครับพี่ๆ ก็จะเป็นป่าไผ่นะครับ คือตอนนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียง อาจจะเป็นสัตว์ป่าก็ได้นะครับผม นี่เลย ผมจะบอกอะไรนะครับ บางทีเนี่ยพี่ๆ เนี่ยอาจจะได้ยินเสียงมอไซค์นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยอยู่บนยอดเขานะครับ บางทีเนี่ยเสียงมอไซค์เนี่ยมันสะท้อนนะครับ เลยทำให้เราเนี่ยได้ยินนะครับ ก็โอเคครับพี่ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางไปต่อเลยนะครับ ถ้าใครเข้ามารับชมคลิปผมใหม่ๆ นะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับผม นะ โอเคครับพี่ เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปต่อกันเลยนะครับผม ไป นี่เลยนะครับพี่ๆ ต้องบอกพี่ๆ เลยอากาศร้อนมากเลยนะครับผม นะ ผมเดินเข้ามาผมเนี่ยเจอแต่ป่าไผ่นะครับ นี่ นี่นะครับ เป็นไผ่ทั้งนั้นเลยนะครับพี่ๆ ผมลืมบอกพี่ๆ เลยนะครับ ว่าผมเนี่ยเอาน้องหมามาด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าน้องหมาเนี่ยไปไหนแล้วนะ กุเล็ก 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 นี่ นี่เลยนะครับพี่ๆ อึ๊บ นี่ ตอนนี้คือผมอยู่บนยอดเขาแล้วนะครับ เดี๋ยว นี่เลยนะ นู่นเป็นหมู่บ้านผมนะ เจอไหมครับ นู่นนะครับ นะ นี่ <coughs> บรรยากาศข้างบน นู่นเจอไหม มีคนทำไร่ด้วยนะ สูงมากเลยนะพี่ๆ นี่เลย โอเคครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องรีบหาที่ตั้งแคมป์ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะ 5 โมงเย็นแล้วนะครับ ผมมาตั้งแต่ 3 โมงครึ่งแล้วนะครับผม โอเคครับพี่ เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางหาสถานที่กันต่อเลยครับผม ไป ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็เจอสถานที่เหมาะๆแล้วนะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับผมนะ นี่เลยนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะนอนตรงใต้ผานะครับ นี่นะครับก็จะเป็นผานะครับผมนะ โอเคครับพี่ นี่เดี๋ยวผมจะผูกเปลตรงนี้กับตรงนู้นนะครับผมนะ นี่เลยนะครับผม ก็โอเคครับพี่ เดี๋ยวเราเนี่ยมาก่อไฟแล้วก็ประกอบอาหารกินกันเลยครับผม มา พี่ๆครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 1 ทุ่มแล้วนะครับนะ ผมเนี่ยก็ได้กินมาม่าเสร็จแล้วนะครับ ผมเนี่ยกินมาม่าเสร็จ ผมเนี่ยก็หลับนะครับพี่ ผมนอนพักนะครับ ผมเนี่ยก็เผลอหลับไปเลยนะ ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ที่นี่ก็อากาศดีมากเลยนะครับผม แล้วก็ลมเนี่ยมาตลอดเวลาเลยนะครับ ก็โอเคครับพี่ เดี๋ยวผมเนี่ยจะนอนต่อแล้วนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยรู้สึกง่วงแล้วนะ เมื่อกี้ก็เผลอหลับไปหน่อยหนึ่งนะครับผม ไม่รู้ว่าคืนนี้เนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ผมจะเจอกับอะไรบ้างนะ ก็โอเคครับพี่ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวผมเนี่ยจะลุกขึ้นมาถ่ายพี่ๆดูนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม พี่ๆครับ เฮ้ย พี่ๆ เฮ้ย เหมือนมีคนเรียกผมเลยอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูเวลาก่อน ตอนนี้ก็ 4 ทุ่มครึ่งแล้วนะทุกคน นั่น พี่ๆได้ยินไหม ใครวะ เหมือนมีคนเรียกผมเลยนะพี่ๆ ไฟผมเนี่ยก็ได้ดับลงไปแล้วนะ มันดังมาจากไหนวะเนี่ย ใครอะ
ลงมาหายายหน่อย
ใครครับ ใครมาเรียกผมวะเนี่ย พี่ๆได้ยินไหม ใครมาเรียกผมดึกๆก็ไม่รู้นะ โหลมแรงมากเลยอะ เดี๋ยว เฮ้ย ใครวะ ทุกคน ใครมากวักมือเรียกผมวะนั่นน่ะ เจอไหม เจอไหมเอ่ยพี่ เดี๋ยวนะ ผมจะซูมให้พี่ดูเลย ไปนู่นแล้วนะทุกคน เหมือนกวักมือให้ผมตามไปนะทุกคน ไปไหนแล้ววะ ไปนู่นแล้วนะ เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้มันกวักมือเรียกผมตรงนี้นะทุกคน พี่ๆเจอกันไหมเอ่ย หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย นั่นไง พี่ๆดูดิมีเงาไหม แป๊บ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  ผมจะย่องตามไปนะ ลงไปทางไหนวะเนี่ย เฮ้ย เหมือนมีบ้านทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ผมเจอยายแกเดินเข้ามาที่นี่นะครับ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย อะไรวะ ที่นี่มีบ้านด้วยเหรอเนี่ย อะไรวะ แล้วอะไรมันดัง เดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมจะปิดไฟดูนะ พี่ๆ ตอนนี้คือแบบมืดตึ๊บเลยอะ ผมเอะใจตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับ เหมือนผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะ เหมือนมีคนมาอยู่กับผมอะ ตอนนี้ก็ 5 ทุ่มแล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะกลับไปที่แคมป์ได้เปล่า พี่ๆ ผมได้เสียงคนเดินอะ โห ลมนี่แรงมากเลยนะ ตอนนี้คือแบบเงียบกริบเลยนะพี่ๆ แต่ว่าเหมือนมีคนจ้องมองผมอยู่นะครับ พี่ๆได้ยินกันไหมเอ่ย เฮ้ย เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรเดินไม่รู้ โห พระจันทร์เต็มดวงเลยนะพี่ๆ ดูดิ เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย เฮ้ย พี่ มันชี้หน้าผมแล้วทุกคน ผมไม่อยู่ละ เฮ้ย กลับไปที่แคมป์ดีกว่า ต้องรีบปิดไฟนะ แป๊บนึงนะพี่ เมื่อกี้ผมเจอใครไม่รู้อะ มันยืนมองผมนะ เมื่อกี้มันชี้หน้าผมอะ ตอนนี้คือเหนื่อยสุดๆเลย ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะกล้านอนเปล่านะครับทุกคน เฮ้ย เปิดไฟใหม่นี่ เดี๋ยวยายแก่เมื่อกี้มันเดินตามผมมาอีกนะ ถ้ามันมา โอ้ ตอนนี้ลิ้นพันกันหมดเลยนะครับผม ถ้ามันมาเรียกผมอีกรอบหนึ่งเนี่ย ผมไม่อยู่แล้วนะ ตอนนี้เหมือนผมได้ยินเสียงเดิน พี่ได้ยินกันไหม ผมจะท่องนะโมสามจบนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตอนนี้สถานการณ์เงียบ เงียบแล้วนะครับผม นะ เมื่อกี้เนี่ยผมก็ได้ท่องนะโมสามจบแล้วนะครับผม โอเคครับพี่ๆ งั้นผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ผมจะนอนแล้วนะ ถ้าชอบคลิปนี้ผมขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับผม นะ เดี๋ยวผมจะมาในช่วงเช้านะครับ ไอ้บ้านหลังนี้นะ โห เมื่อกี้นะเหมือนมียายแก่มาเรียกผม ผมก็เดินตามไปนะ มันชี้หน้าผมอะ คือแบบหลอนสุดๆเลยอะ โอเคครับพี่ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวผมจะมาในช่วงเช้านะครับ นะ บ๊ายบายครับ